คลิปนี้นะคะเป็นคลิปที่ครูส้มอัดไว้นะ แต่ว่าจะเป็นการสอนที่ทำให้แบบธรรมชาติที่สุด เพราะว่าครูจะเว้นช่วงให้พวกเราได้คิดแล้วก็แต่งประโยคตาม วันนี้มาทำอะไรจะมานำเสนอคำกริยานะคะครูส้มได้ list คำกริยาที่ง่ายแล้วก็ได้ยินบ่อยที่สุด เชื่อว่าทุกท่านต้องรู้จักความหมายของคำกริยาเหล่านี้แน่เลย แต่สิ่งที่มันน่าท้าทายมากกว่า การที่บอกว่ารู้ไม่รู้ แปลว่าอะไร ก็คือแต่งประโยคเป็นไหมนะคะ เอาล่ะ แล้วหลายคนอาจจะสงสัยว่า เอ๊ะอะไรก็มีแต่แต่งประโยคทำไมครูส้มเน้นย้ำจังเลย ทำไมพาแต่งประโยคอยู่ตลอดนะคะ เหตุผลก็คือเวลาเราไปใช้พูดกับคนอื่นอะเราก็ต้องคิดก่อนใช่ไหมว่าจะพูดอะไรออกไปคิด ดังนั้นคนที่ติดคิดเป็นไทยก็ต้องแปลก่อนเป็นภาษาอังกฤษ แต่ถ้าเกิดคนที่ฝึกแต่งประโยคบ่อยๆเนี่ย เวลาที่ใช้ในการเปลี่ยนจากภาษาไทย เป็นภาษาอังกฤษมันก็จะเร็วขึ้น นี่คือประโยชน์ของการพูดออกไปสื่อสารออกไปได้ไวขึ้นไม่ใช่ไปอ้ำอ้ำอึ้งอึ้งใช่ไหมทั้งที่คุณคิดว่าคุณน่าจะรู้ศัพท์ดีอยู่แล้วอะแต่ว่ายังไม่ได้ฝึกเอาคำศัพท์เหล่านั้นมาเรียงอยู่ในประโยคนะคะเวลาไปพูดจริงอาจจะแบบคิดนานอย่างเงี้ย พอคิดนานไปก็ทำให้เรารู้สึกมั่นใจน้อยลง รู้สึกว่า เอ้ย ยิ่งคิดนานยิ่งกดดัน เพราะคนที่เขาคุยกับเราเขาก็นั่งรอเราอยู่ว่าจะตอบอะไรมาอย่างนี้ใช่ไหมคะ ดังนั้นเราต้องฝึกคิดด้วยนะคะ ก่อนนะคะ เราจะมาดูความหมายของคำศัพท์เหล่านี้นะ โดยครูจะขึ้นคำแปลให้ เดี๋ยวครูให้ความหมายกันไปพร้อมกันเลยคำแรกนะคะ The first verb that I'd like to present is be. Be ก็คือ verb to be นี่แหละค่ะ ถ้าถามว่าแปลว่าอะไร be แปลว่า เป็น อยู่ คือ จริงไหม เดี๋ยวมาดูกันว่าจะแต่งประโยคได้ไหม คำที่สอง have to have ตัวนี้ถ้าเป็นความหมายของกริยาแท้เลยเนี่ยแปลว่ามีนะคะ แต่ถ้าตามหลังด้วย verb 3 แปลว่า ลืมหรือยัง ไหนสาย grammar ยกมือค่ะ แปลว่าทำอะไรไปแล้วนะคะคำที่สาม do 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 เวลาออกเสียงนะ do ไม่ใช่ดู ดูนี่คือมองดูนะคะ ใส่นิดนึง do ถ้าเกิดเป็น verb แท้เลยกริยาแท้ๆมันแปลว่าทำใช่ไหมแต่ถ้าเกิดเป็น verb ช่วยเนี่ย อยู่ในประโยคคำถามประโยคปฏิเสธ มันแปลว่า มันไม่มีความหมายเป็น verb ช่วยไงนะคะทำให้ประโยคเป็นปฏิเสธได้ทำให้ประโยคเป็นคำถามได้นะคะคำต่อไป to say say พูด get to get ได้รับและอีกหลายความหมายยิบย่อยเลยนะคะ make make ทำ go go ไม่ใช่ go ใส่วอแหวนลงไปนิดนึง go go ไป No no เกลียดเสียงตัวเองมากเลยอะเสียงออกจมูก รู้ take take รับมา มีหลายความหมายเหมือนกันนะคะ บางครั้งเป็นกริยาวลีที่มีความหมายต่างกันออกไป see see เห็น come to come มา think เอาลิ้นแตะไว้ที่ฟันบนนิดนึงนะคะ แต่ไม่ต้องไปกัดมัน <laughs> ไม่ต้องกัดลิ้นตัวเอง ก่อนที่เราจะกัดเราเอาลิ้นขยับไปข้างหลัง แล้วเปล่งเสียงนะ think think คิด look look มองดู จะใช้บ่อยกับคำว่า look at look at นะคะจ้องมองอย่างเงี้ย ต่อไปนะว่า want want ต้องการ give ให้ use use ใช้ find find พบ tell บอก ask คำนี้ออกเสียงดีๆ หลายคนพลาด มันมีสองเสียง มีสองตัวสะกดสึคือดังนั้นทำยังไงก็ได้ให้มีเสียงสึตามด้วยคือ ask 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 ต่อไป work work โอเค แปลว่าทำงานนะคะ ask แปลว่าถาม work แปลว่าทำงาน ต่อไป ยากขึ้นมานิดนึง ครูจะให้พวกเราแต่งประโยคกันนะคะ คำแรก be ที่ว่าเป็นอยู่คือเนี่ยนะคะ ถ้าเราจะบอกว่า ฉันอยากจะเป็นเพื่อนคุณ จะได้ว่ายังไงคะ ฉันต้องการเป็นเพื่อนคุณ อยากจะหรือต้องการคำว่า want to I want to เป็นเพื่อนคุณ I ใช้กับ am I want to am your friend ไม่เคยได้ยินด้วยซ้ำใช่ไหมมันฟังแบบทำแม่งทำแม่งเป็นแปลงมันไม่ใช่อย่างนั้น to be ตามด้วย verb ที่มันไม่ผัน ดังนั้นเราอย่าไปผัน is am are ผันไม่ได้นะคะ I want to be your friend I want to be your friend นะคะ ออกเสียงพร้อมกัน 3 4 I want to be your friend เก่งมาก ทำเป็นประโยคปฏิเสธสิ ฉันไม่อยากเป็นเพื่อนคุณ I not want to be your friend ได้ไหมคะ ถามว่าฝรั่งเข้าใจไหมก็น่าจะเข้าใจนะ เพราะมันเป็นปฏิเสธ มีคำว่า not ใช่ไหม แต่ขอให้ถูกเลยเถอะ ตบๆเข้ามา do not นะคะ ตบ do ลงมาแทรกไว้เลยเนี่ยไง กริยาช่วย I don't want to be your friend I don't want to be your friend ทำเป็นประโยคคำถาม เป็นประโยคคำถาม คุณอยากเป็นเพื่อนฉันหรือเปล่า อยากเป็นเพื่อนฉันไหม คือต้นประโยคว่าไงคะ ประโยคคำถามเอา verb ช่วยมาตั้งไว้หน้าประโยค do คุณ you do you want เป็นเพื่อนฉัน to be do you want to be my friend do you want to be my friend 3 4ตกลงอยากเป็นไหมคะ ถ้าอยากเป็นก็ yes I do ไม่อยากเป็นน่ะ no I don't นะคะอ้าวโอเค นั้น verb be ผ่านไป ตัวที่สอง verb have verb have ครูส้มอยากจะบอกว่า ฉันมีโทรศัพท์สองเครื่อง และ iPad หนึ่งเครื่อง I ง่ายไหม I have two phone ตกอะไรไปสองเครื่องเติม s ลงไปที่ phone I have two phones and one iPad I have two phone and one iPad นะเมื่อกี้ตก s อีกแล้ว I have two phones and one iPad ต่อไปจะบอกว่า ฉันมีเวลาไม่เยอะนะ อยากจะบอกว่า ฉันไม่มีเวลาพอที่จะคุยกับคุณ ฉันไม่มีเวลาพอที่จะคุยกับคุณครูใบ้ให้ เวลาที่เพียงพอภาษาอังกฤษคือ enough time enough time I don't have enough time ที่จะคุยกับคุณ to talk to you I don't have enough time to talk to you sorry I got to go ต้องไปแล้วอะไรประมาณนี้ อันนี้คำว่า have นะคะทำเป็นประโยคคำถามให้ครูสิ คุณมีโทรศัพท์กี่เครื่อง กี่อันที่มันนับได้ ย้อนไปดูคลิปเก่าๆครูส้มสอนไว้หมดแล้ว how much หรือ how many Phone มันเป็นอะไรที่นับได้อยู่ต้องใช้ how many จริงเปล่าคือ how many phones do you have how many phones do you have how many phones have you got ก็ได้นะคะ เห็นไหมเติม s ที่ phone เพราะว่าถามสักขนาดนี้มันก็ต้องมีมากกว่าหนึ่งเครื่องก็ต้องเป็นพหูพจน์ใช่ไหมคะ นั่นคือ verb have ผ่านไปแล้วค่ะ ต่อไป verb do verb do อันนี้ครูจะให้เล่นเป็นกริยาช่วยแล้วกันนะคะ เป็นกริยาช่วยก็คือไม่มีความหมายเอาเป็นคำถามแล้วกัน คุณว่ายน้ำทุกวันหรือเปล่า ว่ายน้ำ swim ทุกวัน every day every day คุณว่ายน้ำทุกวันหรือเปล่า เอาอะไรขึ้นต้นประโยค Do you swim every day Do you swim every day ว่ายทุกวันไหมนะคะ ตรงนี้เห็นไหม ดูตรงนี้ไม่มีความหมาย แค่เอามาตั้งไว้เป็นประโยคคำถามเฉย คนที่ดูอยู่นะคะ พยายามคิดแต่งประโยคไปพร้อมๆกับครูนะ คิดตามและจะได้เทียบว่าคำตอบเราเหมือนกันไหมนะคะ ถ้าเกิดเหมือนกันแค่คล้ายกันบ้างเนี่ยหนึ่งละเราก็ได้พัฒนาสองละมีกำลังใจนะ มีความมั่นใจ บางคนบอกสร้างความมั่นใจยังไง มันไม่ใช่แค่ว่าไปอ่านหนังสือสักเล่มนึง อ่านหนังสือภาษาอังกฤษจบเล่มแล้วมั่นใจขึ้นมาได้เลย ไม่ มันคือการที่คุณฝึก ฝึกแล้วพอคุณเห็นว่า เอ้ย คุณได้ คุณเก่งขึ้นนี่ นั่นแหละความมั่นใจมันมาจากตรงนั้นนะคะงั้นครูไม่อยากจะให้เรามีความมั่นใจแบบฝันลมๆแล้งๆว่าวันหนึ่งฉันจะมั่นใจในตัวเอง เริ่มกันตรงนี้เลยนะคะ นะ ตรงคลิปนี้เลยนะ ต่อไป say say ที่แปลว่าพูด เมื่อกี้คุณพูดอะไรนะ เมื่อกี้คุณพูดอะไรนะ อะไร เอาขึ้นต้นประโยคมา คิดภาษาอังกฤษมาก่อนเร็วบางคนบอกรอครูเฉลย รอครูเฉลยอย่างเดียวไม่ได้ บอกแล้วว่าต้องคิดตาม อะไร ภาษาอังกฤษคือ what เห็นไหมคำว่าอะไรเนี่ย ในภาษาไทยเราเอาไว้ท้ายประโยคใช่ไหมจดเทคนิคนะ ในการตั้งคำถามเนี่ย ภาษาไทยเราเอาไว้ท้ายประโยค อะไรทำไมที่ไหนอย่างเงี้ย แต่ภาษาอังกฤษคือคำเหล่านี้เป็น WH question เขาจะต้องไปไว้หน้าประโยค ดังนั้น what เอามาไว้หน้าประโยค what you say แต่เมื่อกี้พูดผ่านมาแล้ว จากที่เป็น do verb ช่วยเลยเปลี่ยนเป็นช่องสอง did what did you say what did you say สามสี่ what did you say นั่นเองค่ะ ต่อไปว่า ฉันเปล่านี่ ฉันไม่ได้พูดอะไรนี่นา I did not say anything I didn't say anything นะคะ โอเคเนาะผ่านนะคำว่า say นะคะ ต่อไปคำว่า get get ให้แต่งประโยคครับว่าใช้คำว่า get ในประโยค ที่อยากจะบอกว่า อ้าว พัสดุมาแล้วเนี่ย คุณได้มันเมื่อไหร่ ทำไมฉันไม่รู้เลยประมาณเนี้ย คุณได้มันเมื่อไหร่ คำว่า get ที่แปลว่าได้รับ แต่งได้ว่าไงคะนี่ครูพยายามรอทำให้การสอนเป็นธรรมชาติมากที่สุด เพราะครูรู้ว่ามันไม่ได้ไลฟ์ไง แต่ครูก็ไม่ได้พูดเป็นคนเดียวใช่ไหมครูพยายามให้เราคิดก่อน ต้องฝึกไปพร้อมๆกัน ครูเชื่อว่าถ้าเกิดคนที่ดูอยู่นี่แล้วคิดฝึกตามนะ คุณต้องได้อะไรจากคลิปนี้ไปค่อนข้างมากเลยทีเดียวนะคะ ถ้าอยากจะฝึกพูดได้เนี่ย แต่งประโยคนะ ย้ำแล้วย้ำอีก เมื่อไหร่ คุณได้มันเมื่อไหร่ เมื่อไหร่ ภาษาไทยคือท้ายประโยคใช่ไหม เมื่อกี้ครูเพิ่งบอกไปว่า ถ้ามันอยู่ท้ายประโยคในภาษาไทย พอมาตั้งเป็นคำถามภาษาอังกฤษเนี่ย ดึงเอาคำว่าเมื่อไหร่ เป็นภาษาอังกฤษที่ขึ้นต้นประโยค เมื่อไหร่ When did you get it? When did you get it? When did you get it? นะคะ When did you get it? นั่นเองค่ะ จะตอบ อ๋อ ฉันได้มันเมื่อบ่ายนี้เอง ฉันได้รับมันบ่ายนี้เอง I get it this afternoon ได้ไหมเออโอเค ก็ได้อะก็คือรู้ว่าโอได้รับ this afternoon บ่ายนี้ แต่นี้ถ้าอยากใช้ถูก tense ด้วยความมันเป็นอดีตแล้วล่ะ จาก get ก็เปลี่ยนเป็น got. I got it. I got it this afternoon. I got it this afternoon นะคะ เห็นภาพชัดเจนนะ ถ้าเกิดเปลี่ยนเป็น tense ใช่ไหม get ก็เป็น got แค่นั้นเองค่ะ get ก็เป็น got นะคะอ่ะคำต่อไปพวกเราอีกตั้งเยอะเลยอะอ่ะถ้าเกิดมาเพิ่งมานะคะ ก็ลองแชร์ไว้ก่อนก็ได้ เพราะว่าเนี่ยจะพารันแต่งประโยคจากคำกริยาเหล่านี้ที่ครูเพิ่งให้ไปคำต่อไปคำว่า make make ที่แปลว่าทำนะคะเจ๊จะบอกว่า ฉันทำอาหารเช้าเองทุกวันเลยนะ make breakfast คำว่า make breakfast ตรงนี้มันต่างจากคำว่า cook breakfast นะคะ ถ้าเกิดเป็น make ก็คือเราไม่ได้หุงต้ม แต่อาจจะเป็นการทำแซนด์วิชเอาขนมปังมาประกบกันอย่างเงี้ยเขาเรียกว่า make breakfast โอเค ดังนั้นจะบอกว่าฉันเนี่ยทำแซนด์วิช ฉันทำอาหารเช้าเองทุกวันเลย จะได้ว่า I make breakfast by myself every day หรือเอาให้ดีกว่านั้น I make my own breakfast every morning ก็ได้นะคะ make my own I make my own breakfast every morning ครูไม่ไหวแล้วนะ จะไอแล้วเนี่ย <coughs> ขอไอหน่อยเถอะ I make my own breakfast every morning ดูซับบางส่วน 3 4 I my own breakfast every morning นั่นเองค่ะ โอเค อ่ะ ให้คำหนึ่งคำว่า make sure make sure แปลว่าต้องทำให้แน่ใจนะว่าสิ่งนั้นจะเกิดขึ้น สิ่งนี้จะไม่เกิดขึ้นนะคะนี่จะบอกว่าเนี่ยเช็คให้ดีทำให้แน่ใจนะว่าคุณเนี่ยเอากุญแจออกมาด้วย จะได้ว่ายังไง เป็นประโยคแนวแนวแบบคำสั่งออกมาเลย make sure ก็คือย่อมาจาก you make sure นะคะ make sure that you bring the key with you เอากุญแจบ้านเอากุญแจอันนั้นออกมาด้วยนะนั่นเองค่ะ โอเคคำต่อไปคำว่า go go นะคะจะบอกว่า ฉันกำลังจะไปกรุงเทพนะพรุ่งนี้ ฉันจะไปกรุงเทพพรุ่งนี้ Pattern ประโยคมันไม่ได้ fix ถ้าจะบอกถึงสิ่งที่จะเกิดขึ้นในอนาคตแบบรู้อยู่แล้วว่าจะไป plan ว่าจะไปนะคะ อาจจะพูดว่า I'm going to Bangkok tomorrow นะคะ I will go I will go I'll go ก็ได้นะคะ แต่ถ้าเกิด I will go เนี่ย มันจะไม่สู้ I'm going to เพราะว่า I'm going to นี่คือสิ่งที่มัน plan คือเรารู้แล้วว่าจวนจะเกิดขึ้นและจะทำนั่นเองค่ะ เอาล่ะ อีกประโยคนึงที่อยากให้แต่งก็คือ เป็นคำถามนะคะ ถ้าจะถามว่าพรุ่งนี้คุณจะไปชลบุรีหรอ จะได้ว่าไงคะ พรุ่งนี้คุณจะไปชลบุรีหรอ เอาใจช่วยใจช่วย หรอปะหรือเปล่าอะไรอย่างเงี้ย ถามถึงสิ่งที่จะเกิดขึ้นว่าเป็น plan ของคุณที่คุณจะไปหรอ Are you going to Chonburi tomorrow? Are you going to Chonburi tomorrow? นะคะ หรือ Will you go to Chonburi tomorrow? อะไรแบบนี้ได้หมดถามถึงสิ่งที่เป็นอนาคตนะคะ แต่ถ้าเกิดใช้บ่อยหน่อยก็จะเป็น are you บวก verb ing ไปเลย แต่นั้นเราก็จะได้ Are you going to Chonburi tomorrow? นั่นเองค่ะ ต่อไปคำว่า no no นะคะ จะถามเพื่อนว่าคุณรู้ไหมว่าเจนกับเจดเนี่ยจะแต่งงานกันนะ จะถามเขาว่ายังไงคะ ขึ้นต้นประโยคว่าคุณรู้ไหมว่า คือเป็นสิ่งที่ถามกันปกติว่า เออ คุณรู้ไหม Do you know that? Do you know that? นะคะ Do you know that Jane and Jade are getting married? นะคะ Do you know that Jane and Jade are getting married? นะคะ Do you know that they're getting married? นั่นเองค่ะ อยากจะแต่งประโยคนะคะอ่ะประโยคนี้ค่ะ ถ้าคุณไม่รู้ก็แค่ถามนะเป็นเหมือนสองประโยคที่เอามารวมกัน เป็นอนุประโยคแล้วคั่นด้วยคอมมา ประโยคแรกเป็นเงื่อนไข ถ้า If you don't know, if you don't know, comma, just ask. If you don't know, just ask นั่นเองค่ะ หรือจะเข้าไปรบกวนคนอื่น จะไปถามทางว่าคุณรู้ไหมว่าโรงพยาบาลอยู่ที่ไหน ตัวนี้จะสุภาพ คือมันมีความสุภาพกว่าแน่นอนกว่าที่จะเดินดุ่มๆแล้วเข้าไปถามว่าโรงพยาบาลอยู่ไหนอะคะ อะไรแบบนี้เป็นประโยคแบบ direct เกินไป ถ้าเกิดเราทำเป็น indirect question คุณรู้ไหมว่านะคะ คุณรู้ไหมว่าโรงพยาบาลอยู่ไหน จะขึ้นต้นประโยคว่ายังไงคะ Do you know? Do you know where the hospital is? Do you know where the hospital is? นะ Do you know where the hospital แล้วเอา is มาไว้ข้างหลัง จะไม่พูดว่า Do you know where is the hospital เพราะตรงนี้เรามี do you know มาคั่นไว้หัวประโยคแล้ว ดังนั้นไส้ในอ่ะจะต้องเปลี่ยนตำแหน่งของ is ซึ่งถือเป็นกริยาหลักของประโยคนะคะ จากที่เป็น where is the hospital ก็จะเป็น where the hospital is อาจจะเป็นโรงพยาบาลที่ผู้พูดกับผู้ฟังเนี่ยรู้อยู่แล้วว่าตัวไหน where the hospital is คำต่อไปนะคะคำว่า take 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 แปลว่ารับใช่ไหมคะสมมติอยากจะถามร้านอาหารว่าที่เนี่ยรับ credit card ไหม Do you ถามว่ายังไง Do you take credit cards here? Do you take credit cards here? ที่นี่รับไหมคะนั่นเองค่ะ ถ้าเกิดเขาไม่ No, we don't, we only take cash. We only take cash คือรับแค่เงินสดอย่างเดียวนะคะอะไรประมาณนี้นะคะ โอเค หลังจากคำว่า take นะคะ ครูขอกระโดดมาคำที่ 10 ก็คือคำว่า see และขอเป็นคำสุดท้ายนะ เดี๋ยวคลิปหน้าจะพามาต่อคำที่ 11 ถึง 20 นะคะ ขอติดไว้ก่อน see แปลว่ามองเห็นใช่ไหมยกตัวอย่างเช่น สมมติว่าหลานไปเที่ยวสวนสัตว์แล้วเขากลับมาเป็นหลานฝรั่งแล้วก็เลยจะถามหลานว่า ไปสวนสัตว์มาแล้วเห็นลิงกี่ตัว เห็นไหมเห็นก็คือคำว่า see แต่งประโยคให้ครูส้ม คุณเห็นลิงกี่ตัว กี่ตัว how ไปไว้หน้าประโยคเหมือนเดิมค่ะ เทคนิคเดิม กี่อันกี่ตัวอย่างเงี้ย มันนับได้ก็ how ตามด้วยตัวลิงเลยนะคะ monkeys how much หรือ how many นับลิงได้เป็นตัวตัวดังนั้น how many monkeys you saw, you see เอ๊ะ เดี๋ยว มันเป็นประโยคคำถาม ครูบอกถ้าเกิดประโยคคำถาม เอาอะไรมาคั่นไว้ do did แต่คราวนี้เผื่อจะมาถามไปถึงจุดนี้ถามว่า ดูไปยังลิง ดูแล้วเกิดขึ้นในอดีต ดังนั้นยูจะใช้ do หรือ did ใช้ did จริงไหม How many monkeys, how many monkeys did you see หรือ saw หรือ seen อะมี did มาขวางแล้ว did ดึงความเป็นอดีตไปแล้วเห็นไหม จากที่มี do กับ did มาเลือกใช้ did ใช่ไหมดังนั้นตรงนี้ดูดความเป็นอดีตไปแล้ว ข้างหลังจะต้องเป็นกริยาที่ไม่ผันเหมือนเดิม ถอดร่างจาก saw ควรจะเป็น saw ใช่ไหมเป็นอดีต แต่คราวนี้กลับมาใช้ see How many monkeys did you see? How many monkeys did you see this morning นะคะ in the zoo ที่อยู่ในสวนสัตว์นั้นอ่ะแต่คราวนี้ถ้าเกิดอยากจะถามหลานว่า หลาน you เนี่ยเคยเห็นลิงไหมตั้งแต่เกิดมาว่าหลานตัวเล็กมากอาจจะยังไม่เคยเห็นนะคะ you เคยเห็นลิงไหม เคยเห็นไหม เช็คว่าเคยทำไหม เคยกิน เคยเห็น เคยลองแล้วหรือยัง ขึ้นต้นประโยคว่าไงคะ Have you see saw seen Have you seen นะ Have you seen a monkey? Have you seen a monkey before? Have you seen a monkey before? นั่นเองค่ะเคยเห็นลิงไหมสักตัวหนึ่งนะคะ และนี่ ก็เป็นตัวอย่างนะคะ สาธิตการฝึกสอนแบบแต่งประโยคที่เอาคำศัพท์ที่แบบประปรายที่เราเคยรู้เคยท่องคุ้นๆอยู่แล้วเนี่ย เป็นคำศัพท์แบบคำสั้นๆ ง่ายๆ เอามาทำอะไร แต่งประโยค คราวนี้แลดูเหมือนจะง่ายน้อยลงใช่ไหมคะ เพราะเราต้องคิดตามนะคะ ส่วนใครที่ไม่ค่อยจะคิดตาม แต่แค่นั่งฟังว่า อ๋อ เออ เออ ใช่ใช่อะไรอย่างเงี้ย เริ่มเห็นภาพชัดเจน เข้าใจ แต่อย่าหยุดที่ตรงนั้นนะคะ เวลาเราจะไปฝึกใช้เองเนี่ย อยากจะเก่งขึ้นกว่าเดิม อาจจะเริ่มจากการเขียนไดอารี่ก่อน เอาคำศัพท์อย่างเงี้ยที่ครูพาทำมาฝึกสร้างประโยค แล้วก็พยายามดึงเอาประโยคที่มันไม่ยากจนเกินไป และคิดว่าเป็นประโยคที่เราจะใช้บ่อย คนที่ทำงานอยู่ในออฟฟิศ พยายามฝึกประโยคที่เอาไว้ใช้เขียนอีเมล ตอบอีเมล หรือว่าไว้ใช้กับพูดกับเจ้านาย พูดกับแขกต่างชาตินะคะ หรือคนที่เป็นคุณพ่อคุณแม่นะคะผู้ปกครองที่อยากจะฝึกลูกเป็นลูกสองภาษานะคะ ก็ฝึกประโยคที่เอาไว้ใช้พูดกับลูกใช่ไหมคะ ตื่นนอนได้แล้ว วันนี้จะให้แม่ <coughs> ทำอะไรให้กิน หนูอยากกินอะไร เห็นไหมประโยคประมาณนี้ How was school? How was school? Did you have fun at school? Did you have fun at school? เห็นไหม Did you เห็นไหมมันอะไรที่แบบวนๆมากอะ ดังนั้นไส้ในมันจะเหมือนกันหมดนะคะ เป็น pattern ที่มันไม่เยอะมากหรอก Did you do you have you are you อะไรอย่างเงี้ย ที่เหลือก็ผันไปเองเป็นคำศัพท์ที่เรารู้แล้ว at school ว่าที่โรงเรียนใช่ไหม Did you have fun? Have fun แปลว่าสนุก To have a good time, to enjoy something. Did you have fun at school? นะคะ Is everything okay? Was everything okay? ทุกอย่างมันโอเคไหมเห็นไหมไว้เช็คลูกได้นะคะ โอเคถ้าเกิดชอบวิธีการเรียนแบบนี้ก็สามารถติดตาม YouTube ครูได้หรือว่ามี Facebook นะคะ English Fit and Firm เนาะเราจะเก่งไปด้วยกันนะคะ ครูเชื่อว่าถ้าเกิดฝึกเป็นประจำเราจะต้องเก่งขึ้นแน่ๆนะคะ เราจะไม่ฝันไม่หวังแบบลมๆแล้งๆ แต่เราจะสร้างมันขึ้นมาด้วยการรักษาวินัยของตัวเอง และหัวใจที่เต็มเปี่ยมไปด้วยความอยากเก่งเกินร้อยนะคะ ยังไงก็ต้องคล่องขึ้นแน่นอนค่ะสำหรับวันนี้เอาไว้แค่นี้ก่อนขอบคุณที่ติดตามนะคะ